สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามท่านหนึ่งที่ถามมาบอกว่า ดินปลูกบอนสีที่ใช้แล้วจะกลับมาใช้ใหม่ จะนำกลับมาใช้ใหม่ต้องทำยังไง อย่างที่เรารู้กันว่าดินปลูกบอนสีเนี่ยจะเป็นดินที่ค่อนข้างที่จะหายากนะ บางทีเราซื้อมาก็ราคาแพงด้วย หรือเราอยากจะนำกลับมาใช้ซ้ำเพราะจะเป็นต้นทุนสำหรับคนที่แบบทำธุรกิจทำมาค้าขายอย่างเงี้ยมันคือต้นทุนที่แพงมากๆเลยนะครับ หรือบางท่านอาจจะหมักใบก้ามปูเองโดยผสมใบก้ามปูผสมกับจุลินทรีย์ต่างๆ ก็เอามาใช้เองก็ได้ การนำดินที่ใช้แล้วเนี่ยนำกลับมาใช้ซ้ำมีหลายวิธีมากๆเลย เอาที่ส่วนผมแล้วกันนะฮะ ส่วนผมเนี่ยจะนำดินที่ใช้แล้วเนี่ยไปตากแดดสัก สองถึงสาม แดดให้แห้งนะฮะ วิธีนี้ใช้กับกระถางต้นไม้ด้วย คือถ้าเราอยากจะเอามาใช้ซ้ำเนี่ย แล้วก็ฉีดน้ำล้างให้สะอาด แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง บางท่านอาจจะนำดินเนี่ยพอตากแดดแล้วเนี่ยไปคั่ว ไปคั่วเพื่อฆ่าไข่แมลงอะไรต่างๆ ก็ไม่ผิดก็ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละสวนว่าจะใช้วิธีไหนนะฮะ สวนผมก็นำไปตากแดดประมาณ หนึ่งถึงสอง แดดให้แห้ง แล้วก็นำกลับมาใช้ซ้ำ แต่ก่อนที่จะใช้ซ้ำเนี่ย ผมจะผสมดินใหม่ลงไปด้วยประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็จะนำดินเก่าที่ใช้แล้วเนี่ยไปตากแดดจนแห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง แดด แล้วก็ผสมกับดินใหม่ ส่วนดินเก่าที่ใช้แล้วแล้วก็ผสมกับดินใหม่เนี่ย ผมก็ไม่ได้นำไปปลูกบอนสีที่ราคาแพงๆนะครับ ผมก็จะนำไปปลูกพวกฮกหลง พวกนางไหม พวกบอนสีที่ธรรมดาที่อดทนแล้วก็แข็งแรงหน่อย อย่างวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาปลูกบอนสีนางไหมครับ นางไหมต้นเล็กๆน่ารักมากเลย ก็จะใช้ ดินเดิมที่เคยใช้แล้วก็ผสมกับดินใหม่ในการปลูกนะครับ มาเรามาปลูกต้นไม้กัน วันนี้ฝนตกครับ ฝนตกดีมากๆเลย เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่เองนะ พอหยุดก็เลยมาได้มาทำคลิปวิดีโอ ลง YouTube นะครับ ช่วงนี้ที่ภาคเหนือของไทยก็จะมี ภัยธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะฮะ กลางคืนก็แผ่นดินไหว <laughs> นะ กลางคืนนี่แผ่นดินไหวนะครับ กลางวันก็ฝน ร่องมรสุมพาดผ่านช่วงนี้ เราจะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะฮะ แล้วก็นำดิน ดินเดิมที่เราใช้ดินเก่าเนี่ยไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็ผสมกับดินใหม่ลงไป แล้วก็คลุก ดินผสมให้เข้ากันนะฮะ มันจะได้เครื่องปลูกใหม่ แบบนี้เลยนะฮะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลย แล้วก็ใช้ ตัวนี้ก็คืออ่าเป็นนางไหมครับ สังเกตว่าผมจะใช้ จะไม่ใช่บอนที่แพง จะไม่ใช่พวก ธาตุบางแก้ว ไม่ใช่ศิลาหุ้มทอง ไม่ใช่บอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะเป็นบอนที่เหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้ จะเป็นนางไหม จะเป็นฮกหลงชายชนอะไรเงี้ย เหมาะสำหรับดินที่นำมาใช้ใหม่ ก็แกะออกครับ แบบนี้ อ่ะ นางไหมนะฮะ แล้วก็ เอาดินเดิมของเขาเนี่ยผสมกับดินที่เรา ผสมใหม่ลงไปครับ แล้วก็นำดินใส่ลงไปในกระถาง จากนั้นก็วางต้นบอนสีเราลงไปตรงกลาง แล้วก็ ปิดด้วยดินใหม่ฮะ อ่ะเพียงแค่นี้เราก็ได้ นางไหมอยู่ในกระถางใหม่กระถางแปดนิ้วนะฮะจากเดิมๆเนี่ยกระถางประมาณห้านิ้วเราก็เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นโดยนำ ดินเดิมที่เราใช้ซ้ำเนี่ยกลับมาใช้อีกรอบหนึ่ง ที่นางไหมเราก็สวยงามนะฮะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้ปกติผมจะชอบใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปในต้นไม้เรานี่เรียบร้อยแล้ว ง่ายใช่ไหมฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับอยู่บ้านปลูกต้นไม้ทำสวนบอนสีต่างๆมีความสุขสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ